Jiggle Jiggle ทางช่อง TikTok ของโรเซ่ร่วมกับเจนนี่และลิซ่ากลายเป็นวิดีโอแรกของศิลปินเคป๊อปมียอดวิวถึง 200 ล้านครั้งในประวัติศาสตร์ของแพลตฟอร์ม และยังมียอดไลค์สูงสุดของศิลปินเคป๊อปอีกด้วย 28.8 ล้านไลค์ เจ้าแม่โซเชียลตัวจริงปังทุกแพลตฟอร์ม แต่อันนี้คือน่ารักมากๆชอบในความกลั้นขำของน้องเกียว มันเร็วเวอร์ เสียดายพี่จีไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ เจลิสกลั้นขำกันสุดฤทธิ์นี้ดูไปกลั้นขำไปจริงๆคาดหวังอยากเห็นแบบนี้อีก คราวนี้ชวนกันมาถ่ายทั้ง4คนเลยได้ไหม ดูแล้วขำทุกรอบลิซ่านางวิ่งออกไปขำแน่ๆและที่ชัวร์มากคือเจนนี่ สติหลุดก่อนใครแน่นอนด้วยอยู่ด้วยกัน4คนก็จะประมาณนี้ซนกันมาก4วันติดถามจริงๆพวกหนูอัดกันไว้กี่คลิปครับเจ้า4ก้อน แค่กินป๊อปคอร์นเฉยๆก็เป็นคอนเทนต์ได้ แล้วแถมน่ารักด้วย ว่าแต่รอบนี้น้องแชงไม่กินหรอลูก สิ่งที่ทำให้ยิ้มได้ตอนนี้ พวกก้อนนี่แหละ Blackpink เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มีคะแนนดิจิทัลสะสมมากที่สุดบน Circle Gaon Digital Chart นับตั้งแต่ก่อตั้งชาร์ตในปี 2018 26 เพลงดีใจถ้าไม่เข้าใจคำว่าสุดทุกด้านไปดูรูปค่ะ เก่งเกินไปแล้วลูกสาวแม่ทั้ง4 26 เพลงมันน้อยมากเลยนะแต่ได้คะแนนเยอะ เพราะเพลงดีมีคุณภาพ